สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องไอดัมซิ่งครับผม วันนี้ก็พามาดูรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70G ครับพี่น้อง วันนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวนะพี่น้องนะนี่ครับเจอข้าวตั้งครับ นี่ข้าวเม็ดเล็กนะพี่น้องนะข้าวเม็ดเล็ก ข้าวหนักครับเม็ดเล็ก นี่ก็มาลงช่วงบ่ายครับนี่ครับเขาก็เดินเก็บงานนะพี่น้องนะเก็บงาน ก็เก็บงาน ดูครับ เดี๋ยวเขาตั้งสบายเลยนะพี่น้องนะวิ่งแบบ สบายๆครับอย่างนี้ ชิวๆ ดูครับ รถเกี่ยวไอ้ มังกรพันไร่นะพี่น้องนะมังกรพันไร่ ทีมงานมังกรพันไร่ครับ เกี่ยวข้าวนะพี่น้อง ถ้าภาพสั่นก็ขออภัยด้วยนะพี่น้องนะเพราะว่าขากล้องไม่ได้เอามาครับ ก็ถ้าภาพอาจจะไม่ค่อยชัดหรือว่า มันย้อนแสงก็ขออภัยด้วยนะพี่น้อง ดูครับ คนขับจากเจอข้าวล้มมาเจอข้าวตั้งนะพี่น้องนะ บายครับอย่างนี้งานนี้ คนขับถือว่าเกี่ยวได้สวยครับฝีมือครับพี่น้องนะ เกี่ยวได้สวย แล้วก็ ถือว่า ขับคล่องแล้วครับนี่ขับฝีมือมากครับดูพี่น้อง ดูการ control การเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะพี่น้องนะถือว่าว่องไวครับ อันนี้รถเกี่ยวจากบ้านกรวดนะพี่น้องน่าจะมาจากบ้านกรวดนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้มาเกี่ยวโซน เขาโคกครับ ก็ รถทีมงานเขามี4 คันนะพี่น้องนะ อีก3 คันจอดอู่ครับ เข้าอู่แล้ว พร้อมจะล้างจอดแล้วครับนี่ มันก็มาคันเดียวครับฉายเดียวเลยครับ โอ้โหวันนี้แดดแรงมากครับพี่น้องนะแดดแรงมากครับร้อน บรรยากาศแบบนี้โอ้โหจะมีหนูให้ไล่ไหมครับพี่น้องก็รอติดตามชมครับ ว่าจะมีหนูไหมครับพี่น้องนะ เพราะว่าถ้าเกี่ยวตอนกลางคืนนี่มีแน่นอนครับตอนกลางวันไม่แน่ครับ ตอนกลางวันไม่ค่อยแน่เท่าไหร่ครับ ว่าตอนกลางคืนผมไล่กันครับวันนั้นมาเกี่ยว ดูครับ เกี่ยวว่องไวครับยอดครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปให้พี่น้องได้ชมครับพี่น้องนะ ก็รอดูครับ อยู่ที่รถนี่ อยู่รถป่ะ อยู่รถ ก็ดูครับเดี๋ยวนะ แล้วก็รอติดตามชมครับพี่น้องนะ ก็รอดูก็ชมกันต่อครับพี่น้องดูครับ นี่ก็อันนี้เขาแบ่งครึ่งครับพี่น้องนะนี่แบ่งครึ่ง ได้ไหมครับเนี่ย2 ไร่บิ๊กนี้หรือว่าไร่กว่าๆ ตามชมดูครับดูว่าจะมีหนูให้ลุ้นไหมนะพี่น้องถ้าภาพมันอาจจะย้อนแสงนิดนึงครับพี่น้องนะเพราะว่าเที่ยงแล้ว เดี๋ยวรอแดดก็แรงมากครับวันนี้ ร้อนเลย ดูครับ จะได้ไหมครับอุ้มหนึ่งบิ่งนี้นะพี่น้อง จะได้ไหมเท่านั้นแหละครับว่าจะได้หรือเปล่าอุ้มหนึ่งบิ่งนี้ ก็รอติดตามชมดูครับว่าจะได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้พี่น้องได้ชมครับ ค่อยมีเวลาครับพี่น้องนะไม่ค่อยมีเวลา ทำงานเรียนด้วยครับพี่น้องนะเรียนด้วย ก็ขออภัยด้วยนะพี่น้อง ก็คอมเมนต์มาได้ครับอยากให้ไปถ่ายอะไรก็จะพยายาม หาถ่ายให้พี่น้องได้ชมครับ อันนี้ก็ว่าจะไปหาถ่ายมุมมองหน้ารถเกี่ยวสักหน่อยครับพี่น้องนะมุมมองบน ดูครับ ก็ชมกันยาวๆครับคลิปนี้นะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ่าย
ถ่ายไม่เป็น
ก็เดินถือจะถ่ายอย่างเดียว
ถ่าย
ใช่ไหม
เดิน
ที่ถ่ายให้เรา ไม่ฟังป้าจับ ว่าไงนะ มาดูครับใกล้เสร็จแล้วพี่น้องนะ จะมีหนูให้ไล่ไหมครับก็รอชมครับ รอติดตามดูนะพี่น้องนะดูครับ ชมกันครับพี่น้องดูครับชมกันยาวๆครับคลิปนี้นะ นี่ครับ จะมีหนูให้ไล่ไหมครับพี่น้องนะก็รอชมครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องไอดัมซิ่งด้วยนะครับผม ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ